ส่อแวววิกฤตหนัก YG กำลังสั่นคลอน สื่อดังย้ำสัญญาลิซ่าไม่คืบ ด้านตัวพ่อฝ่ายชายอย่าง G-Dragon ออกจากค่าย ซบค่ายดังข้ามทวีป ได้เพชรยอดมงกุฎไป YG ยังเงียบกริบ BABYMONSTER เลื่อนวันเดบิวต์ออกไปไม่มีกำหนด ในขณะนี้ YG กำลังอยู่ในช่วงขาลงหรือไม่ เพราะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ต้องบอกเลยว่ากระทบกับภาพลักษณ์ขององค์กรอย่างหนัก และในขณะนี้ YG ก็ต้องพบเจอกับผลกระทบอีกครั้ง YG ถูกก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยอดีตผู้บริหารอย่างยางฮยองซอก ในช่วงแรก YG ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ายได้เดบิวต์วง One Time และก็ได้ประสบความสำเร็จพอสมควร ก่อนจะมาดังอีกครั้งในปี สองพันสาม กับการเดบิวต์ไอดอลคนแรกอย่างเซเว่นและที่ว่าดังสุดขีดก็คงจะเป็นช่วงปี สองพันหก ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ก้าวเข้าสู่กระแสหลักกับการมาของ Big Bang ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น และภายในปีเดียวกันก็ได้สร้างความนิยมได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาก็ได้คลอดวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่างวง ทู เอนนี่วัน ที่สร้างความนิยมอย่างถล่มทลาย ส่งเสริมให้กับ YG นั้นขึ้นแท่นมาเป็นแถวหน้ามากขึ้น และการมาของเพลงกังนัมสไตล์ของ พี เอส วาย ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบหก ทำให้ YG นั้นกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก รวมถึงในปี สองพันสิบหก การมาของ Blackpink ก็เกิดขึ้น และตลอดปีที่ผ่านมา YG ก็ต้องเผชิญกับกระแสทั้งเรื่องอื้อฉาว การโต้เถียงและการแยกทางของศิลปิน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ทัพแนวหน้าในอุตสาหกรรม YG K-pop ลดลงแม้แต่น้อย แต่ถ้าว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะถึงจุดขาลงของ YG แล้วหรือเปล่า เรียกได้ว่ามีข่าวออกมาเรื่อยๆ อย่างเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าพ่อวงการอย่าง G-Dragon จากที่ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสาม ในการเปิดเผยรายชื่อศิลปินของ YG Entertainment รายชื่อของ G-Dragon นั้นหายไป ต่อมา YG ก็ได้เปิดเผยว่าเป็นเพราะระบบขัดข้อง หลังจากนั้นในวันที่ หก มิถุนายน สื่อเกาหลีรายงานว่า G-Dragon สมาชิกของ Big Bang คนเดียวที่ยังเหลืออยู่ในค่ายเดิมหมดสัญญากับทาง YG เรียบร้อยแล้ว หลังจากเป็นข่าวได้ไม่นานตัวแทนของ YG ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องจริงที่สัญญาแบบ Exclusive Contract ของ G-Dragon นั้นได้หมดลงแล้ว ทางเราก็ได้มีการพูดคุยถึงทางเลือกหลายๆทาง รวมถึงสัญญาที่ครอบคลุมเฉพาะกิจกรรมต่างๆ เฉพาะส่วน เช่น งานโฆษณา หรือทางศิลปินก็อาจจะต่อสัญญาในฐานะศิลปินในอนาคตก็ได้ ทางเรากำลังจะวางแผนที่จะเจรจาพร้อมกับร่างสัญญาฉบับใหม่ เพื่อเสนอให้เขานั้นพิจารณาเพื่อสนับสนุนทุกงานของเขาอย่างเต็มที่ ความเคลื่อนไหวของวง Big Bang นั้นก็ยังคงนิ่งไม่น้อย เพราะต่อมาในเดือนเดียวกันอย่างท็อป Big Bang ก็ได้ประกาศถอนตัวออกจาก Big Bang ส่วนอีกสองคนอย่างแทยังและก็แดซองก็ได้แยกทางกับ YG ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในเดือนตุลาคมทางสื่อเกาหลีก็ได้รายงานว่า G-Dragon นั้นได้โพสต์ภาพอัปเดตชีวิตส่วนตัวลงใน Instagram โดยหนึ่งในนั้นก็มีภาพที่ด้านหลังมีป้ายอิเล็กทรอนิกส์ที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า Welcome G-Dragon จากภาพตรงนี้เองก็ตรงกับข่าวที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ที่สื่อนอกก็ได้รายงานว่า G-Dragon นั้นได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินของ Warner Music เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาก็เพิ่งแวะไปที่ออฟฟิศของ Warner Music ที่ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียเมื่อไม่นานมานี้ด้วย หลังจากนั้นภาพถ่ายของบอร์ดที่มีภาพเซลฟี่ของ G-Dragon ห้อยอยู่ พร้อมกับเขียนข้อความด้วยว่า Welcome G-Dragon ได้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ แล้วก็ยังมีข้อสังเกตข้อเท็จจริงนั่นก็คือ G-Dragon เองก็ถูกรวมไว้ในหมวดหมู่ศิลปินของ Warner Music Group และความจริงที่ว่า G-Dragon นั้นได้กดไลค์ในโพสต์ของ เอส เอ็น เอส ที่ประกาศข่าว ก็สรุปได้ว่าจริงๆแล้ว G-Dragon นั้นเป็นสมาชิกของ Warner Music Group แล้ว ตัวพ่อก็ไปแล้วเก่าไปใหม่มา นับตั้งแต่ ทู เอนนี วัน ไอดอลหญิงวงแรกที่ประสบความสำเร็จก่อนที่จะส่งไม้ต่อถึง Blackpink ในปัจจุบัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปศิลปินเหล่านั้นกลับเลือกที่จะไม่ต่อสัญญา ซึ่งก็ได้มีข่าวออกมาว่าโรเซ่ไปต่อกับ YG ส่วนสามสาวที่เหลืออย่างเจนนี่ ลิซ่าและจีซูไม่ต่อสัญญา แถมตอนนี้ก็เหมือนจะคลุมเครืออีกต่างหาก บวกกับมีข่าวลือได้ว่าจีซูและเจนนี่นั้นจะแยกตัวไปก่อตั้งค่ายเป็นของตัวเอง รวมถึงมีภาพของ Warner Music ก็ยังได้มาโพสต์ภาพของลิซ่าอีก ความคืบหน้าก็เหมือนจะไม่คืบ ทางต้นสังกัดอย่าง YG ก็ออกมาบอกเพียงว่ายังอยู่ในช่วงการเจรจากันอยู่ กล่าวเพียงแต่ว่ายังไม่มีการยืนยันใดๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาและกิจกรรมในอนาคตของ Blackpink และความไม่แน่นอนของการเดบิวต์ BABYMONSTER วงน้องใหม่ที่มีสองศิลปินคนไทยเป็นสมาชิกอยู่ด้วย ถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด จากที่วางแผนเดย์ไว้เมื่อเดือนกันยายน ก็กลับไม่มีวี่แววจะได้เดย์ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นผลพวงมาจากเรื่องโปรดิวเซอร์อย่างยางฮยองซอกที่ยังไม่มีสิ้นสุดการพิจารณาคดี ส่วนทางชาวเน็ตของเกาหลีก็ได้วิจารณ์ว่า YG เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ ประกาศแต่ก็ไม่เป็นไปตามแผน และก็ยังมาพัวพันกับเรื่องที่ยุ่งยากทำให้แผนงานนั้นไม่เป็นไปตามกำหนดสักทีแทนที่จะมาเป็นความหวังใหม่นับตั้งแต่ ทู เอนนี วัน ที่ส่งไม้ต่อให้กับ Blackpink ส่งไม้ต่อให้กับ Babymon เพื่อรักษาอนาคตของ YG และการดิ่งลงของหุ้นทำให้นักลงทุนบางส่วนนั้นพากันถอดถอนออกไป เพราะแลเห็นความเสี่ยงเกินกว่าที่จะไปต่อและน่ากังวลเกินไป และการมีข่าวเช้าของอดีตผู้บริหารอย่างยางฮยองซอกก็มาถูกอัยการขอศาลตัดสินจำคุก สาม ปีฐานข่มขู่เพื่อปกปิดข้อมูลคดีของ บี ไอ แม้ว่าเขานั้นจะปลุกปั้น YG มาเองกับมือกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี แต่การมีข่าวเช้าอื้อแบบนี้อนาคต YG ก็ดูเหมือนจะมีแต่ความสั่นคลอน